ไม้กระสันไปแล้วนะฮะ เราเลย ไม่ ไม่รู้ว่าจะ หาไม้กระสันไหมโอ้ย โนบอกโนอยากได้ยางรถละ เป็นไรลูกโอ้โหพายุมาครับ เงินวิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์ เอามาให้โนหน่อย โนอยากสิเล่นยางรถแล้ว อืม นี่ ไอ้ยาย อารมณ์มาจอย ไอ้ยาไอ้ยาดาบถูกันก่อน อืม เต้ โอ้โหตัวแตกใส่ผู้สาวก่อน บัวตัวแตกใส่ผู้สาวนะครับ ผู้สาวก็ นอนจับลูกๆคำๆบัวบาน อืม ธรรมดา ภาษาสองคนเขาหยอกกัน จะขึ้นขี่กันตลอด อ่า อืม อืม อืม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  อืมเช็ดเถอะนี่ เช็ดบักบัว โอ้เขาตดดิบร โอ้ใครมาขยันตัด ตัดต้นไม้ได้เศร้าแท้เนาะพี่น้อง นั่งทับครับ โอ้เห็นแตะดากลายลายทับดีแท้ นี่อ่ะโอ้น้องไหล อืม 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 เช็ดเถอะนี่ เช็ดเถอะนี่บักบัว เช็ด เช็ด เฮ้ย เฮ้ย หน้าลูกชายขออยู่ไส ช่วยด้วยช่วยละ เต็มเลย อืม ช่วยบัวด้วย บัวถึกโนเล่นอีกแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 อืม ไม่ไม่ไม่มันเตะคนนั่นล่ะ ช่วยช่วยบัวด้วย เอา ช่วยบัวด้วย เฮ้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  เฮ้ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยคึกคึกพี่น้องกระโดด ดองดองดองเนาะเอ้ยนะ เอามาแล้วครับ อ๋อแย่ขาไปหาบัวบัวบัวตูดตูดเองอะ แม่บอกจะโบกให้สักทีเลยนี่ไอ้ลูกนี่ แม่โบกก็โบกคืนดีเออ เก่งเหรอวันนี้เก่งกับลูกเหรอ ลูกเก่งกับแม่เหมือนกันนะจ๊ะ เออ โอ้ยแทงน้องลูก อืม นี่ แต่ฉันบันหันดาบให้เธอนะ อย่ามาซูนคิง อืมเออ เอานี่คือเตะให้ที่เอาแลกขากันพี่น้องตีกันแล้ว ตีกันแล้วตีกันแล้วอาชีพโอ้โหบัวไปฝ่ายยอมแพ้ก่อน รักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย เมียบอกดีแล้วมันได้อย่างนี้สิ อะไรวะอะไร อะไรนะคนกลัวเมียได้ดีทุกคนใช่ไหม หืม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  หืมหืมหืม หืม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  หืมหืม โอ้ โอ้ no เฮ้ย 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 อืมโอ้โห เอ้ยขึ้นขี่กันแล้วครับพี่น้อง เออ เออ มีแห้งหลาย เตะอ่ะ ไอ้บนดิปุย โอ้ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อืม เตโนเตะ บอก เอ้ยขอขึ้นหน่อย นี่เหยียบโอ้โหดังตับครับผม ก้าวแต่ทีโอ้โหบัวบอก ตอนลูกเตะตะกี้รู้สึกสันหลังจะหัก แทงเข่า เออ นอนกิ้งหมุนเออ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  เออสนุกคักเพื่อน ไอ้ บัวบอก จะเอาหลักฐานนี้ไปทำการหย่าอันนี้โดนเมย์ทำร้ายโอ้โห โอ้โหโดนถีบสองขาเลย แม่เธอนี่มันจะโหดจริงๆนาโน นี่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอด ก็บอกเออทำอย่างนี้นึกว่าเราไม่จุกกันเหรอ แอนตาซินไม่แจกบ้างครับเนี่ย เตะโอ้ยเอาแล้วครับมาแล้วครับท่านี้ ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ มันให้คอยดมดาวอีกแล้ว โอ้ ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ เออซอยแค่แน่พี่น้องเอ้ย โอ้โหเตะงาดังปึ๊บเลยครับโอ้โหปิดตาบัวไปแล้ว เอ้ยเอาแล้วปิดตาวะเนี่ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอย่างนี้มันหยาบัวเกินไป โอ้ไม่นะ เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ ขอแมสด่วน รู้สึกอากาศจะเป็นพิษ เฮือเฮือ โอ้โหเดินเดินข้ามหัวไปเลย แม่ ทำไมน้องทำกับพี่เยี่ยงนี้ ไม่เหลือศักดิ์ศรีให้พี่เลย แม่ โนสะใจ อะเอออะไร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 ท่าอะไร โนบอกสะใจ บัวลูกลูกบัว อืมนอน กิ่งกระลิงกระลิงอยู่ อืม แน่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  อย่าไปทำน้องนะ บอกน้องทำผมกัน ผมยอมไปได้ เฮ้ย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  อืม อะเตะพะนะโอ้โหยังไม่ถอยไปเตะ นักเลงกันดีวะเฮ้ยเฮ้ยฟาดงวง งาไม่มี อืม ดากเธอนี่มันลายเท่มากเลยนะนาโน ฟาดงวงฟาดงาโอ้จืบ อืม เรามาดูรัวๆเลย มาดูรัวๆในคลิปต่อไปเลย สวัสดีครับ